สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้กับพบพ้อยายนิวเก่าแล้วจ้า พี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยบอสบอยโพสต์แบบนี้ลมหนาวห่มรัก ร้อนนัก จุดจุดจุดพี่น้องเราก็บอกว่าย้ายยึย้ายวึ่งพาเว้าเด้อครับว่าซั่นพี่น้องหมู่เจ้าเข้าไปเบิ่งเด้อในอันคลิปเต็มอันบอยศิริชัยเด้อพี่น้องจ้า อยู่ในอัน เฟซบอยศิริชัยเราก็โพสต์ไปหั่นล่ะพี่น้องรูปหล่อหล่อพี่น้องบอสบอยศิริชัยหล่อคักหล่อแน่พี่น้องจ้า FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆชื่นชมในความหล่อบอสบอยพี่น้องหล่อคักโอ้ยพ่อหล่อมากค่ะ FC ส่งหัวใจให้รัวๆบ่แม่นเว้าเองติว่าซั่น FC ก็แซวพี่น้องบอสบอยแล้วว่า น่ารักที่สุดเลยหล่ออมตะฮักเจ้าเด้อลูก พระเอกบอยศิริชัย โอ้ยเนาะค่ะฮาว FC ก็หัวหล่อเทพบุตรชุดเพชรหล่อแฮงค่ะ ใส่ชุดนี้หล่อมากค่ะ หล่อมากมากเลย พ่อบอยของเต้าเพชรเต้าพลอยหล่อมากครับพ่อหล่อคักสามีซอแอนแม่นพี่น้องจ้า ซอแอนก็สวยสวยบอสบอยก็หล่อหล่อพี่น้องเหมาะสมกันค่ะคู่สร้างคู่สมเพิ่นคู่บุญคู่บารมีค่ะพี่น้องจ้าสะออนเพิ่นบอสบอยหล่อตลอดเวลาเลยค่ะหล่อมากค่ะพ่อ หล่อมากจริงๆค่ะพ่อบอย FC ก็คอมเมนต์รัวๆพี่น้องบอสบอยศิริชัยหล่อคักหล่อแน่พี่น้องชุดนี้หล่อคัก หล่อหล่อพี่น้องจ้ายายนิวก็เอาชุดไปให้หมู่เจ้าเบิ่งเบิ่ง ท่าใดทรงใดก็หล่อไปเบิดบอสบอยศิริชัยเวลาเราใส่ชุดเพชรเนาะพี่น้องเทพบุตรชุดเพชร หล่อก็หล่อเสียงก็ดีหุ่นก็ดี ฟ้อน ก็แฮ่งงามร้องก็ม่วนพี่น้องอยู่เทิงเวที หล่อหุ่นดี เสียงดีโอ้ยสุดยอดพี่น้องเลิศเลอ perfect คักหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้านี่คือสุดยอดมากอีหลีพี่น้องจ้า หล่อมากมากค่ะเทพบุตรชุดเพชรหล่อมากคนหยังคือหล่อคักแท้ใส่ชุดอีหยังก็งามเนาะจ้าคนหล่อพี่น้องจ้าโอ้ยเนาะหล่อคักค่ะบ่ ตาฮักค่ะหล่อหล่อว่าซั่นบอสบอยพี่น้องหนาวล่ะบอยก็หล่อคือเก่าละจ้าคนหล่อสามีอรดีคือหล่อคักแท้จ้าแม่นพี่น้องจ้าหล่อคักหล่อแน่บอสบอยศิริชัยโอ้ยวาสนาคุณแอนอรดีแม่นพี่น้องจ้าเมียเราก็งาม ซอแอนก็สวยบอสบอยก็หล่อวาสนาเพิ่นพี่น้อง ลูกบอยหล่อน่ารักมากค่ะ ชอบชุดนี้จังเลยไม่เก่าเลย งามเนาะพี่น้องจ้า อ่านไปอ่านเข้าไปก็เบิ่งไปเด้พี่น้องแล้วหล่อคักพี่น้องจ้าบอสบอยศิริชัย ปะเออหล่อแท้อ้ายบอย เจ้าคือหล่อคักแท้บอสบอยศิริชัย หล่อมากค่ะพ่อน้องแฝดน้องเพชรน้องพลอยแม่นพี่น้องจ้าพ่อเต้าแฝดเพชรพลอยหล่อมากพร้อมสามีซอแอนอรดีขอให้บอสบอยศิริชัยซอแอนอรดีพร้อมทั้งทีมงานสุปุสุคนเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าเด้อเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย